เขาคิดถึงคุณไหม King of Cups Reversed Five of Pentacles Queen of Cups Reversed Queen of Swords Reversed Six of Swords Reversed Six of Wands Reversed เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงสิ คิดถึงมาก คิดถึงด้วย แล้วก็เหงาด้วย อยากจะแสดงออกความรัก อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะชัดเจนกับคุณ แต่มันก็ไม่สามารถแสดงออกได้ พูดออกมาก็ไม่ได้ ได้แต่นิ่งๆ เงียบๆ อยู่แบบนี้ เขาเองยังมองไม่เห็นความหวัง ยังมองไม่เห็นเส้นชัยที่จะไปให้ถึงคุณได้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหน ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่ความรู้สึกที่มีให้คุณมันมีมากมาย เพียงแต่มันแสดงออกมา ให้คุณเห็นยังไม่ได้เท่านั้นเอง